กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศต่างประเทศพบพอกับสองชะนีป่าเนาะ บรรยากาศยามสวยๆจังหน่อยยังไม่ได้ลงคลิปเลยท่านผู้ชมเมื่อนี้เฮามาเสียหญ้ามันก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปแต่เช้าเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็ใส่แว่นตา <laughs> เพราะว่าแสงแดดมันแห้งตาเฮาก็เลยแดงเนาะทั้งเสียหญ้ามันทั้งใส่แว่นตาท่านผู้ชม ตลกบ่ เสียหญ้ามันแล้วก็ใส่แว่นตาพร้อมมันก็ตอนนี้แห้งแห้ง แห้งแห้งอันนี้ ถ้าก็เสียได้จักคู่นี่เสียได้ประมาณ 4-5 คู่นี่แหละ 4-5 คู่ก็บ่ได้ใกล้ดอกประมาณสำนักสำนัก ก็เขียนเฮาเอาอัน จิ้มพุ้ยใส่นี่มันก็รู้สึกว่า ขึ้นมาน้อยหนึ่งขึ้นมาน้อยหนึ่งแต่ว่าพ้นบริตกกะเป็นเดือนแล้ว บอนงามก็งามงาม บอนสีลายกะ บ่งามปานใด อันนี้ส่วนนี้เขาบ่ค่อยได้มาแต่เฮิง เย็นตาดีเลยเนาะ แต่ว่าบ่แสบตาดี ว่าสนี้เมื่อนี้เป็นบ้าบอกว่าใส่มาเสียหยามันก็ใส่แว่นตาวับว่า คือว่าตัวนี้ก็บ่ปกติแล้วนะเนาะ บ่ปกติปานใดท่านผู้ชม หญ้าก็สิเป็นแบบนี้เลย จะสิบ่เห็นหุ่งหัวเสียหญ้าบ่แหละ หญ้าก็จนตายเบิด สิบ่ให้มันตายสิบ่ใช่เนาะขนาดหญ้ายังตายเลยค่ะผู้ชมเลย ตอนนี้ลงคลิปน้ำบ่ทั่วบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพราะว่าสนี่ก็ มาเสียหญ้าเสียหยังอยู่ไห้อยู่หน้า ยามเวียกก็สิบัวระบาดเพิ่นให้จักหน่อยเนาะ ต้องให้เพิ่นงามขึ้น ตอนนี้กำลัง ผักอยู่ห่มท่านผู้ชมเลย ทั้งใส่แว่นตาทั้งใส่ แว่นตาทั้งใส่กรุ๊ปอีหยังกันแน่ เพราะว่าอากาศแดดเนาะเขาใส่แว่นตากะ รู้สึกว่าแสงแดดกับบ่ได้ บ่ได้แหมนั้นบ่ได้ไหมตาเขาปานใด บ่ได้เหลื่อมตาปานใดท่านผู้ชม คือว่าเย็นๆครึมๆที่จริงเปิดออกมากระแดดเลย สนี่ผักผ่อนก่อน นั่งอยู่ในเงาไม้นี่ก็อากาศก็เย็นๆเลยเนาะท่านผู้ชม ก็หมอกที่รอต่อ กินหมักซิดาก่อน หมักซิดาเขาก็เอามาแต่จะพูดแล้วเขาซื้อโดดมา หวานหวาน แซ่บๆหวานหวาน เขาจะเอาในไว้ปลูกแถวๆนี่แหละ ทิมไว้แถวๆนี่ให้มันเป็นเองนะ เวลาฝนตกมันก็เป็นเบียกมา มีอัน เขาจะว่าฝนสิตกมื้อนี้ แต่ดูลักษณะท่าทางก็ สิคืออยู่ได้ พี่น้องเพราะว่า มื้อนี้ แดดแดดบดบดแดดแดดบดบดอยู่ คือฝนสิตก แต่ว่า ตกก็ดีเนาะเพราะว่าก้าก็ยาวแบบว่าก้าก็ได้เดือนปลายไปแล้ว จะสิบังไปแล้ว มันก็ได้เดือนปลายแล้วฝนบ่ตกใส่ เจนบ่อยากงามเจนอยากอันเจนอยากเป็นแดงๆแหละ ใบอยากงอบ่เลยค่ะผู้ชมเลย เพราะว่าปลูกมันตัวนี้ประมาณสิได้4 เดือนแล้ววัน ปลูกตั้งแต่ยามแรงๆ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเงียบสงบเลยนี่แหละ มีแต่เสียงนกเสียงอะไร ห้องจิกจักจิกจักอยู่ เบิ่งบรรยากาศในสวนนำกันเด้อ บรรยากาศบ้านนอกเฮานี่แหละบรรยากาศ เศร้าไห้เศร้านาเศร้าหัวเศร้าสวนเนาะ ก็อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อเบิ่งแต่แนวเดิมๆเพราะว่า เฮาก็จักสิไปถ่ายในไสเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้ไปไสตื่นเช้ามากะ ออกมาไห้มานาออกมาหัวมาสวน ประมาณนี้นะ น้อง ก็ได้สวยจังหน่อยจากสิเขาเมื่อ เพราะว่าตอนนี้ฮะก็ได้ประมาณ6-7คู่เฮาเสียหยาน เฮาสิเสียอีกจักหน่อยเฮาสิซับหุ่นตัวมันใดมันยาวๆนะ ตอนนี้กำลังนั่งพักผ่อนนั่งเศร้าเมื่อย จังหน่อยอันดำไห้ดำนาสิบ่ได้มาเสียอีกเลยนี่ เสียครับสิได้ดำไห้ดำนาได้บ่มีเวลาแล้วแต่ผู้ชมเลย เมืองไทยเปิดก็อยากไปเที่ยวเลยเนาะ อยากไปเที่ยวประเทศไทย เห็นแต่เขาเจ้าไปเซลเฮาก็อยากไปอยู่ ชะนีก็อยากไปประเทศไทย อยากไปเที่ยวเว็กซี่ ชะนีสิมีโอกาสอยู่บ่ ท่านผู้ชม อยู่ในไห่ในสวนฮักกะเสียหญ้า ตอนนี้กับบรรยากาศยังเที่ยงเนาะ เฮาก็สิได้เมื่อแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เราสิได้เมื่อเฮือนเมื่อชานพุ่นแหละ บ่งามปานใดมันแห้งมันแล้ง ดินมันแห้งโพด เพราะว่าฝนบ่ได้ตกใส่หลายตั้งนานแล้ว แบบว่ามันกำลังสิขึ้นฝนแบบบ่ตกฝนป่าสวงนะ มันก็เลยบ่อยากงามปานใดท่านผู้ชมเอ้ย จักสิได้สำใด ได้สำใดก็เอาเนาะอยู่บ้านอยู่เมืองเฮา เมื่อยก็พักคือแบบเฮามาตอนเช้าตอนเที่ยงๆเฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ ฮ้อนแดดแล้วเมื่อยแล้ว เสียงป่าเขาจะฮ้องแซวๆอยู่ ตอนนี้กำลังย่างเมือท่านผู้ชมเอ้ย เพื่อสิฮอดเฮือนก็ไกลเติบเนาะ อันนี้มันเฮาก็สิอยู่ใกล้กับมันปะเตี้ย อันนี้มันเฮา บรรยากาศยามเที่ยงท่านผู้ชมเอ้ย เดินเมือนำกันเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่ว่าชะนีแบบว่า ลงคลิปนำบ่ทั่วบ่ทัน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ อันนี้เป็นมันปะเตี้ยทางนั้นนี่ เฮาก็สิเลาะๆหัวปะเตี้ยนี่แหละเมือเนาะ โอ้ย เดินค่ะ เดิน เดินเมือตามป่านี่แหละ เบิ่งธรรมชาตินำกันเด้อ แต่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ย่างมานำกันเรื่อยๆจ้า แบกหมากเสียม แบกอันจกขยัน คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย